ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการสาธิตการเจียวกากหมูนะครับ กากหมูที่เจียวให้น้ำมันใสและไม่เหม็นหืน การวิธีง่ายๆนี้ครับ เอามันหมู ที่ทางร้านอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งกิโลหกสิบบาท ใส่ในกระทะ และเอาเกลือประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่เข้าไป กากหมูนะครับ แล้วเติมน้ำ ไม่ต้องเติมน้ำมัน เติมน้ำ ประมาณนี้ครับ ให้ และปล่อยให้ น้ำที่อยู่ในกระทะเนี่ย จนระเหยไปหมด จะเกิด <coughs> จะเกิดไขมันจากมันหมู นะครับ ปล่อยทิ้งเอาไว้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ครับ ตอนนี้น้ำ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ที่เห็นมันหมูอยู่เนี่ย เราไม่ได้เติมน้ำมันลงไป เราใช้น้ำเปล่ากับเกลือ จะช่วยทำให้ออกน้ำมันหมูออกมาใส แล้วก็ไม่เหม็นหืน นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวจนกว่า น้ำ จะระเหยไปหมด นะครับ ถ้าเป็นกระทะธรรมดาควรจะ คอยคนก้นๆนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้น มันหมูจะติดกระทะตอนช่วงที่น้ำน้ำระเหยไปหมดแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ติด ตอนนี้ น้ำที่เราใส่เข้าไปท่วมหมู ท่วมมันหมู กำลังจะเริ่มแห้ง เดี๋ยวพอน้ำแห้ง ไขมันจากมันหมูก็จะเริ่มออกแล้ว รอสักพักนะครับ ใจเย็นๆ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก ตามวิธีนี้ที่ทำให้ไม่เหม็นหืนก็คือ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ หมูจะเก็บไว้ได้นาน กากหมูจะเก็บไว้ได้นาน น้ำมันก็จะเก็บไว้ได้นานด้วย เอาออกมาใช้จะไม่มีกลิ่นเหม็นหืน อ่า ตอนนี้ น้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับ นะ น้ำที่เราใส่ไปตรงช่วงแรก จะระเหยออกไปหมดแล้ว ช่วงนี้ น้ำมันจากไขมันหมูเริ่มออกแล้ว ไขมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ น้ำที่ใส่อยู่ ระเหยไปหมดแล้วครับนะฮะจะเป็นน้ำที่น้ำมันที่ใส ใสมากๆใสเหมือนน้ำมันพืชเลยครับ ช่วงนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า มันหมูจะเหลือง ใช้ไฟกลางๆนะครับอย่าใช้ไฟแรง มันหมูเริ่มเหลืองแล้วนะครับ น้ำมันก็ออกมาเต็มเกือบเต็มที่ละเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้ ให้น้ำมันออกมากกว่านี้หน่อย แล้วมาดูกัน น้ำมันที่ได้จะใส เหมือนน้ำมันองุ่นเลยครับเหมือนน้ำมันพืชเลย น้ำมันเริ่มออกมาแล้วครับ น้ำมันที่ได้ จะใสนะฮะ เดี๋ยวเราจะกรองให้ดู ช่วงนี้ก็พยายามกลับเอาเนื้อหมูจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะครับ วิธีนี้จะใช้เวลามากกว่า การเจียวโดยเอาน้ำมันใส่แต่เราใช้น้ำและเกลือ เพื่อป้องกันไม่ให้เหม็นหืนถ้าเก็บไว้นาน และน้ำมันที่ได้จะใส จะใสมาก ครับช่วงช่วงนี้ เริ่มเริ่มมีการกระเด็นแล้วนะครับ เราเอาฝาปิดไว้จนกว่าเสียงเริ่มเงียบนะครับตอนนี้เสียงเริ่มเงียบละแสดงว่าน้ำมัน ไม่กระเด็นละ ครับมันหมูกรอบเริ่มได้ที่ละเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง นะครับ รออีกสักพัก รอให้กรอบอีกสักสักพัก ให้มันหมูกรอบกว่านี้หน่อย เนี่ยช่วงนี้จะไม่ไม่กระเด็นแล้วเพราะว่า น้ำที่อยู่ในมันหมูนี่ออกไปหมดแล้ว รออีกสักพักหนึ่งเปิดไฟอ่อนๆนะครับช่วงนี้ เราจะได้น้ำมันที่ใสมากนี่ฮะดูน้ำมันดิ เนี่ย เห็นน้ำมัน เหมือนน้ำมันพืชเลยใช่ไหมครับ ทำวิธีไม่ยาก ตอน จะเคี่ยวมันหมูให้เติมน้ำกับเกลือ เกลือนะครับสำคัญต้องมีเกลือด้วย ประมาณหนึ่งช้อนชา จะช่วยไม่ให้เหม็นหืน ถ้าเก็บไว้นานนะครับ ครับใกล้ได้ที่ละอีกสักพักหนึ่ง นะครับ ใส ใสมากๆ นี่ครับ ถ้าเราเอาเอามากรองแล้ว นะครับ กรองด้วยกระชอนแล้ว เนี่ยเราจะได้น้ำมัน ที่ใสมาก เหมือนกับน้ำมันพืชเลยครับ ครับ เหลืองได้ที่แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นะครับ เตรียมกรอง โดยใช้กระชอน นี่คือน้ำมันที่เรากรอง กรองเรียบร้อยแล้ว นั่นคือ กากหมู ที่จะเอาไว้ทำ อาหารมื้อต่อไปได้ครับ อันนี้คือน้ำมัน เดี๋ยวพอน้ำมันเย็นเราจะกรอกใส่ขวดน้ำมันพืชให้ดูนะครับ ว่ามันเหมือนน้ำมันพืชขนาดไหน ความใส รอสักครู่นะครับ ให้เย็นก่อน